เอาละครับสำหรับร้านเติมเกมนะครับผมแนะนำเป็น Majesticshop รับเติมเกมราคาถูกได้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าอยากจะเติมเกม ROX Next Generation นะครับติดต่อไปได้เลยนะครับที่ Facebook Majesticshop รับเติมเกมราคาถูกนะครับหรือติดต่อที่ Line Series 3 XZ1 นะครับหรือโทร 0944276980 ได้เลยนะครับ เอาละครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel ฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะมา test การ์ดหมีให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพื่อนๆในช่องผมนะครับถามถึงการ์ดหมีกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับผมกลัวว่าเพื่อนๆจะหลงทางกันไปไกลนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของการ์ดหมีกันในคลิปนี้นะครับผมอย่างเจาะลึกแล้วกันแล้วก็จะมองแบบกว้างๆด้วยนะครับผมบางคนอาจจะมองแค่ตรงหน้าว่ามันแรงแต่เพื่อนๆอาจจะยังมองไม่ครบทุกด้านวันนี้ผมจะมาพูดให้มันครบครอบคลุมในทุกๆด้านที่ผมคิดออกแล้วกันนะครับเกี่ยวกับการ์ดหมี Bigfoot ตัวนี้นะครับการ์ดหมี Bigfoot ตัวนี้มีคุณสมบัติอย่างไรนะครับผมการ์ดหมี Bigfoot ตัวนี้นะครับจะเพิ่ม Holy Enhancement นะครับผมกับ Natural Enhancement นะครับผมนั่นก็คือเราจะใช้ธาตุ Holy แรงขึ้นครับเพื่อนๆเราจะใช้ธาตุ Natural แรงขึ้นครับเพื่อนๆธาตุศักดิ์สิทธิ์และธาตุกายภาพเนี่ยพอมันแรงขึ้นแล้วมันดีไหมบางคนคิดว่าอ้าวเราเอาไปลง KVM ไงพี่เราเอาไปฆ่าคนไงครับมันแรงขึ้นตั้ง 10% การ์ดหมีเนี่ยมันดีกว่าการ์ดมดอยู่นะอันนี้มันได้แค่ P Attack 3 เองครับอันนี้มันได้แค่ Final P Pen 3 เองครับแต่การ์ดหมีได้ตั้ง 10% เลยนะพี่ เพื่อนๆบางคนอาจจะคิดอย่างนี้ว่าการ์ดหมีมันดีกว่าใช่ไหมฮะใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลอง test กันดีกว่านะครับ Natural Enhancement นะครับนั่นคือการตีเป็นธาตุกายภาพนะครับการตีเป็นธาตุกายภาพคืออะไรนะครับการตีเป็นธาตุกายภาพคือจะนี่ครับ Natural ตรงนี้นะครับเราจะตีธาตุกายภาพ 100% ธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินธาตุพิษเราจะตีหลายๆธาตุนะครับที่ 100% นะครับเราจะตีหลายๆธาตุที่ 100% เราจะตีธาตุดิน 100% เดี๋ยวผมจะใส่การ์ดหมีให้เพื่อนๆดูนะว่าผมจะตีธาตุดินขึ้นเป็น 110% มันจะแรงขึ้นขนาดไหนเป็น monster ขนาดใหญ่แล้วกันนะครับอ่ะหมีตัวนี้โอ้หมูมองหมียังไงให้กลายเป็นหมูวะเอ้ยมองหมูยังไงให้กลายเป็นหมีวะหมูนะครับหมูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแทงที่ skill Spiral Pierce Level 7นะครับเพื่อนๆแทงเข้าไป 354,000 นะครับผม 354,798 นะครับนี่คือ damage ของการที่เราไม่ใส่การ์ดนะครับแต่พอเราใส่การ์ดเข้าไปแล้วมันจะแรงขึ้นใช่ไหมครับ มันจะแรงขึ้นใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ตอบได้เลยว่าใช่ครับ แรงขึ้นเท่าไหร่ครับมาดูกันนะครับใส่การ์ดเข้าไป1ใบนะครับผมแล้วเราก็แทงเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ 389,907 แรงปะ แรงปะ แรงนะ แรงนะเว้ย แรงนะครับ ดูแรงใช่ไหมครับ ดูแรงนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลองเทียบกับการ์ดธรรมดาทั่วๆไปนะ การ์ดธรรมดาทั่วๆไปมีการ์ดอะไรบ้างนะครับ ที่ใส่อาวุธนะครับ จะมีการ์ดที่ดีที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือวาดอน ซึ่งผมไม่มีนะครับ อ่ะวาดอนนะครับ จะเพิ่ม P Attack และก็ Final P Damage Bonus อย่างละ 3%นะครับ ผมไม่มีนะครับ แต่ผมจะ test กับการ์ดมดขาวแล้วกันผมมีนะครับ เป็น P Attack 3 แล้วก็ Final P Pen 3 เดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราใส่การ์ดมดขาวเข้าไปเนี่ย มันจะเป็น damage ประมาณเท่าไหร่ครับ กดเข้าไปตีหมูป่าเหมือนเดิมนะครับ ผมใส่การ์ดมดเข้าไป 1 ใบครับ เสียบการ์ดมดเข้าไปที่ตรงนี้อาวุธเหมือนเดิมนะครับ1ใบนะครับ แล้วผมก็ใช้ Spiral Pierce Level 7 เหมือนเดิม แทงเข้าไปนะครับ 363,899 ครับ ไม่ใส่การ์ดคือ 350,000ใส่การ์ดมดคือ 360,000แล้วก็ใส่การ์ดหมีคือ 300,000 380,000เออ get ไหม get ว่าอ๋อพี่อย่างนี้การ์ดหมีมันก็แรงกว่าสิ การ์ดหมีมันก็ดีกว่าสิครับ อย่างนี้จริงๆเป็นอย่างนั้นเสมอไปไหมครับ จริง ๆ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปครับ จริง ๆ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่า เราตีหมีหรือตี monster ใด ๆ นะครับ เราเป็น Knight นะครับ ให้เข้าใจไว้นะ ว่าเราเป็น Knight เรามีสิทธิ์จะตีเป็นธาตุไฟตลอดเวลาได้ เมื่อเรากด Magnum Break ครับ เริ่มเข้าใจขึ้นมาบ้างไหมฮะ เมื่อเรากด Magnum Break นะครับ เรามีสิทธิ์จะตีเป็นธาตุไฟได้ตลอดเวลานะครับ อ่ะ คือยังไง เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ กด Magnum Break เข้าไป 1 ครั้งนะครับผม แล้วก็แทงเข้าไปที่หมูครับ 555,837 เริ่มกระจ่างกันขึ้นมาบ้างหรือยังครับ นั่นแปลว่านะครับผมเราอะครับสามารถกดธาตุไฟได้ตลอดเวลา และเราจะตีธาตุ เหล่านี้ได้แรงขึ้น ถ้าเกิดว่าเรากดธาตุไฟ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใส่การ์ดหมีล่ะ เอ้าพี่ แล้วถ้าผมใส่การ์ดหมี เพื่อนๆอาจจะสงสัยอ้าวแล้วผมใส่การ์ดหมีกด skill เข้าไปเนี่ยมันจะแรงขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวขอย้อนมาพูดถึง skill Magnum Break นิดนึงครับ skill Magnum Break คือ skill อะไร skill Magnum Break คือเปลี่ยนการโจมตีของเรานะครับ กลายเป็นธาตุไฟนะครับเนี่ย มันจะเปลี่ยนการโจมตีของเรากลายเป็นธาตุไฟทั้งหมด 15 วินาทีนะครับ ถ้าอัพ skill level 10 นะ ถ้าอัพเลเวลน้อยกว่านี้ก็จะเวลาก็จะน้อยกว่านี้หน่อยนะครับ ลดหลั่นตามกันไปนะครับ ซึ่ง skill นี้ผมว่าหลายๆคนคงอัพ หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วแหละนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันต่อ เราใช้การ์ดหมีเนี่ยมาตีตัวเดิมนะครับ โดยการที่เรากดธาตุไฟก่อนล่ะ มันจะเป็นยังไงนะครับ เสียบการ์ดเข้าไปนะครับ เสียบการ์ดเข้าไปครับ แล้วเรากด Magnum Break ไปหนึ่งทีครับ แล้วผมแทงเข้าไปครับ มันจะได้ 530,000ครับ การ์ดหมีไม่ส่งผลใดๆนะ การ์ดหมีไม่ส่งผลใดๆ 530,378 คือเราจะตีเป็นธาตุไฟครับ เราจะตีเป็นธาตุไฟ ซึ่งการ์ดหมีจะไม่นับ เราถอดการ์ดหมีออกนะครับ เราก็จะตีได้เท่านี้ ตอนนี้นะครับผมถอดการ์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามาตีตัวเดิมนะครับ ขนาดใหญ่ตัวเดิมเลยนะครับ นี่เราถอดการ์ดออกแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ในอาวุธไม่มีการ์ดนะครับ ผมจะกด Magnum Break ก่อนหนึ่งทีนะครับผม แล้วก็แทงเข้าไปนะครับผม 530,378 ครับ การ์ดหมีธาตุไฟนะครับ 530,378 เท่ากับไม่ใส่การ์ดนะครับ ใส่การ์ดหมีนะครับ กับไม่ใส่การ์ด damage เท่ากันครับ เอาเดี๋ยวอย่างนี้ก่อนดีกว่า และธาตุไฟเนี่ยมันครอบคลุมไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ธาตุไฟแล้วมันแรง อ๋อพี่ตีธาตุดินไงครับ มันก็เลยแรงขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าธาตุไฟมันครอบคลุมไหมครับ ธาตุไฟตี natural 100% นะครับผม ธาตุไฟนะครับตีธาตุลม 100% ตีธาตุดินแรงขึ้น 50% นะครับ ตีธาตุ poison 100 นะครับ ตีธาตุ undead แรงขึ้นด้วยนะครับ ถามว่าธาตุไฟนี่ดีไหม ผมมองว่าธาตุไฟเป็นธาตุที่ดีครับ เพราะว่ามันชนะทาง 2 ธาตุเลยนะครับ เห็นไหมมี 150 กับ 125 เป็นธาตุที่ดี ถ้าเกิดว่าจะเลือกใส่การ์ดธาตุสักใบหนึ่งนะครับผม เพื่อนๆสมควรจะไปใส่เป็น Requiem ครับ Requiem ใบละ 300,000 นะครับ 370,000 นะครับ มันจะช่วยให้เพื่อนๆตีธาตุไฟแรงขึ้น และเพื่อนๆสามารถใช้ธาตุไฟได้ตลอดเวลาอยู่แล้วจาก skill Magnum Break หรือไม่ก็เพื่อนๆอาจจะไม่อยากใช้ Magnum Break ตอนลง KVM เพื่อนๆกินใบธาตุได้ครับ กินใบธาตุได้ ใบธาตุคือตรงนี้ครับ ใบธาตุคืออันนี้ครับ ใบธาตุคืออันนี้อันละ 90,000 เซนีซื้อจาก Sunrise ได้เลยนะครับ Sunrise อยู่เมืองพรนี้ก็อยู่ตรงนี้เนี่ยที่เป็นรูปขวดยาตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อได้เลยครับ ถ้าจะให้แนะนำนะครับผม เพื่อนๆกินธาตุไฟไปแล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆเอาไปลง PVP เพื่อนๆก็จะตีแรงขึ้นอีก 30% get ไหมกินธาตุไฟลง PVP ได้ เอาไปตีมอนธาตุดินก็แรงกว่า เอาไปตี undead ก็แรงขึ้น หรือจะเอาไปฟาร์ม เรากด Magnum Break ฟาร์มก็ได้ ไม่ต้องใช้ใบธาตุก็ได้ มันแรงขึ้น 30% ถ้าจะใช้การ์ดธาตุสักใบหนึ่งนะครับ ธาตุไฟ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูเลยก็ได้ครับ ผมไม่มีการ์ด Requiem นะ แต่เดี๋ยวผมจะใส่การ์ดเดรกเข้าไปครับ คุณสมบัติคล้ายกันครับ การ์ดเดรกเนี่ยคือจะเพิ่มความเสียหายธาตุไฟ 15% แล้วก็ธาตุดิน 15% นะครับ ตัวนี้นะครับจะทำ damage 100% ต่อ monster ขนาดใหญ่กลางเล็กนะครับ 100% ไม่ได้แปลว่ามันจะแรงขึ้นเท่าหนึ่งนะ มันไม่ได้แรงขึ้นเท่าหนึ่งนะครับเพื่อนๆ มันแค่จะเปลี่ยนให้กลายเป็น 100% เราใช้ two hand spear เนี่ย เราตีขนาดกลางนะครับ 75 เราตีขนาดเล็ก 75 มันจะขึ้นมาเป็น100มันจะขึ้นมาเป็น100แต่เมื่อกี้นะครับผม test กับหมูป่าที่เป็น monster ขนาดใหญ่มัน 100% อยู่แล้ว นั่นแปลว่า option ข้างล่างของผมจะไม่เกิดผลนะครับ เดี๋ยวผมจะ test กับการ์ดเดรกให้เพื่อนๆดู Damage จะมีการเหลื่อมล้ำกันไหมมีการเหลื่อมล้ำกันแน่ครับ เพราะว่าการ์ดเด็กมัน 15 การ์ด Requiem มัน 10%การ์ดหมีมัน 10%แต่ให้เพื่อนๆเข้าใจไว้ว่าผมไม่มี Requiem นะ และผม test ได้แค่นี้ผมมีแค่การ์ดเดรกอะครับ ไม่มีปัญญาซื้อ Requiem อะครับเพื่อนๆ ให้ทำยังไงอะมีแค่การ์ดเด็กธรรมดาใบเดียวอะผมไม่สามารถมี Requiem ได้นะผมมีแค่นี้ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้เพื่อนๆดู เราจะตี monster ธาตุ natural ธาตุไม่มีธาตุนะครับ ธาตุที่ไม่มีธาตุเป็น monster ขนาดใหญ่ด้วยนะครับ เพื่อให้การ์ดเดรกมันไม่แสดงผลนะครับ ขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ อ่ะ เราจะตีกับหมีขาวอ๋อเราจะตีกับ golem แล้วกันครับ golem นี่คือไม่มีธาตุนะครับ golem นี่คือ monster ไม่มีธาตุขนาดใหญ่นะครับเพื่อนๆ ผมเสียบการ์ดเข้าไปครับ ผมจะตีแรงขึ้นแน่ๆอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ผมตีได้350,000 357,675นะครับ นี่คือตีหมีไร้ธาตุนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ อันนี้เปรียบเทียบเป็นให้มันใกล้เคียงกับการ์ด Requiem แล้วกันนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่การ์ดเดรกนะครับเดี๋ยวเราลองแทงแบบไร้ธาตุดูก่อนนะ แทงแบบไม่มีธาตุเลยนะ แทงเข้าไปครับ 320,000 325,487 แล้วถ้าเกิดว่าเราใส่การ์ดเดรกเข้าไปนะครับ เสียบการ์ดเดรกเข้าไป damage ก็จะไม่ขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าผมยังตีไร้ธาตุอยู่นะครับ ยังตีแบบไม่ได้กด Magnum Break เข้าไปนะครับ ไม่ได้กด Magnum Break damage ผมก็จะไม่ขึ้น ก็จะเท่าเดิมครับ 325,487 เห็นปะมันเท่าเดิมเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดไฟเข้าไปด้วยแล้วครับ แล้วเราตีเข้าไปนะครับ 373,769 มันสมควรจะเท่ากันกับ ถ้าเกิดว่าเราใส่การ์ดหมี มันสมควรจะเท่านี้ครับ มันสมควรจะเท่านี้ มันสมควรจะ350,000กว่าๆเห็นไหมมันสมควรจะ350,000กว่าๆเท่านี้ เท่าตรงนี้นะครับ แต่เผอิญว่าการ์ดเดรกอ่ะมันเพิ่ม 15%มันมากกว่าการ์ดหมี มันก็เลยแรงกว่าหน่อยนึงนะครับ ที่จะสื่อก็คือครับเพื่อนๆ มาเดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่าครับ สรุปก็คือว่านะครับผมการ์ดหมีเนี่ยบางทีอ่ะเพื่อนๆอาจจะดูว่ามันดีเว้ย มันเพิ่ม natural 30%นะครับ มันเพิ่ม natural 30%เอาไปตีคนใน PVP ไงพี่มันแรงขึ้น 30%น่ะแต่จริงๆแล้วอะครับ เราสามารถกดธาตุไฟลง PVP ได้เช่นเดียวกัน เออ พอเรากดธาตุไฟเราอาจจะใส่การ์ด Requiem 3ใบ เราเอาไปลง PVP แล้วเราสามารถเอามาล่าบอสได้ด้วย ในขณะที่การ์ดธาตุ natural อะครับ ไม่สามารถเอาไปล่าบอสได้เลยเว้ย เราตี natural 100%เราใส่การ์ดหมีไป 3 ใบเป็น 130%เพื่อนๆเรากดใบธาตุน้ำก็ 150 แล้ว เพื่อนๆเรากดใบธาตุลมก็ 175 แล้วครับ เพื่อนๆเรากดธาตุดินก็ 150 แล้วครับ เออ คือเพื่อนๆเรากดใบธาตุอันละ90,000เซนีเนี่ยแรงกว่าเราแล้วครับ แรงกว่าเราที่ใส่การ์ดหมี 3 ใบแล้วครับ และเพื่อนๆเรายังเหลือสล็อต3สล็อตให้ใส่วาดอนด้วยนะ เออ เพื่อนๆเราก็จะแรงขึ้นไปอีก แรงขึ้นกว่านี้ไปอีก ในขณะที่เราตี 30% ผมก็เลยไม่ค่อยเชียร์นะครับผมการ์ดหมีถามว่าแรงไหมมันก็แรงสำหรับ Natural นะครับผมแต่เราเป็น Knight เราสามารถมี skill Magnum Break เราเปลี่ยนอาวุธเราเป็นไฟได้ตลอดเวลา เราใส่การ์ดไฟก็ได้ ถ้าอยากจะใช้ธาตุจริงๆนะครับเพราะว่าเราใช้ธาตุไฟเนี่ยไปตี Natural เอาไปลง KVM ก็ได้กดไปธาตุก็ได้ตีดินตีลมก็แล้วแต่เลยนะครับมันก็จะแรงขึ้น แต่ถ้าถามส่วนตัวจริงแล้วอ่ะสายธาตุเนี่ยเป็นสายที่ค่อนข้าง end game นะครับผมสายธาตุต้องไปควบคู่กับออฟแมวเมืองอีสุดนะครับเมืองอีสุดเนี่ยจะมีคุณสมบัติธาตุเพิ่มขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเราทำออฟแมวธาตุเสริมเข้าไปด้วย มันจะแรงฉีกหลุดโลกไปเลยครับ แต่มันแพงนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆงบไม่ถึง ผมถามผมนะ ผมไม่แนะนำให้เล่นสายธาตุในตอนนี้ ผมไม่แนะนำให้เล่นสายธาตุในตอนนี้ครับ เราไปใส่การ์ดวาดอนดูกลางๆ ตีได้ทุกตัวดีกว่าครับ ตีบอสก็กดไปธาตุเอา อย่าเพิ่งใส่สายธาตุเลยฮะ มันจะสุดก็ต่อเมื่อเราทำออฟแมวเสร็จ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่แนะนำให้ทำสายธาตุแล้วกันครับ หรือสาย Natural ก็ยังไม่แนะนำครับ สาย Natural ก็ยังไม่แนะนำ แนะนำให้ใส่วาดอนแล้วกันครับ มันค่อนข้างเฉพาะทางไปหน่อยนะสำหรับสายธาตุนะครับ สรุปก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ test damage ให้ดูก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผม เมื่อกี้ผมลืมพูดไปนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับผมสำหรับการ์ด ตัวหมีตัวนี้นะครับ มันมีธาตุ Holy ด้วยนะครับ ธาตุ Holy เนี่ยเดี๋ยวจะ ฉายแสงใน patch ถัดไปนะครับ patch ถัดไปที่เป็น Glass Helm เข้ามานะครับผม monster จะเป็น Undead แล้วก็อันนี้ซะส่วนใหญ่นะ จะเป็น Undead แล้วก็ Shadow ซะส่วนใหญ่บอสก็เช่นเดียวกันนะครับผมและธาตุ Holy เองนะครับผม สามารถโจมตีหลาย ๆธาตุได้ 100%ธาตุ Holy เนี่ยจะเป็นธาตุ end game ลำดับถัดไป จะบอกว่าการ์ดหมียังไม่ดีไม่ดีเลยก็ไม่ใช่ patch หน้านะครับ เดี๋ยวมาแน่ธาตุ Holy patch หน้ามาแน่ครับ patch นี้ยังไม่มาแค่นั้นเองนะแต่ถ้าพูดถึงธาตุ Natural เนี่ยก็ตามที่บอกตามที่สื่อไปก่อนหน้านี้นะสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่จนถึงตอนนี้นะครับผมแล้วยังไม่กดไลค์ให้ผมนะครับผมอยากจะเห็นคลิปของผมเนี่ยไปถึง 2 3 400 ไลค์อะไรเงี้ยจะเป็นไปได้หรือเปล่าฮะเพื่อนๆ จะเป็นไปได้ไหมฮะผมขอแล้วฮะกดไลค์ให้ผมสักนิดนึงนะครับสักนิดนึงแล้วกันถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์นะครับผมก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยกับผมได้นะครับทาง stream ของผมนะครับ stream ทุกวันทาง YouTube นะครับเวลาประมาณ 3-4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับจะบอกว่าทุกวันไหมก็ไม่เชิงหรอกนะครับแต่ก็ stream บ่อยอยู่นะครับเข้ามาพูดคุยกันได้โอเค วันนี้น่าจะเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันจนถึงตอนนี้นะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย